ค่ะเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคอกให้กับเหล่าสัตว์ทั้งหลายอีกแล้วนะคะแต่ว่าคอกของเรา จะเป็นยังไงมาดูกันเลยเริ่มเลยค่ะ มือพนักงานของเราก็จะอวบอิ่มนิดนึงนะคะ นี่ตอนแรกเราต้องทำ ต่อให้มัน ยาวๆก่อนนะคะ นี่ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ โอ้ มีคอกสองชั้นด้วย นี่ก็เริ่มเอา สัตว์เข้าไปอยู่แล้วใช่ไหม ได้หรือเปล่าไหนคอกเป็น ไหนหน้าตาคอกเป็นยังไงโอ้โห ยังไม่พอใจนะคะเขายังไม่พอใจคอกเขา มีสัตว์อะไรบ้างที่จะเข้าไปนี่คือตัว อะไรคะ ตัวอะไรคะ
ใช่ไหม
โอเค ไหนไม่เห็นจะหันหน้ามาให้ดูเลยห้องห้องอ่ะนี่ไงห้องห้องของเรานะคะ แล้วก็ โอ้ทีเล็กตัวจิ๋ว แล้วก็ ทีเล็กตัวสีฟ้าอ้อไม่ใช่สีแดง แล้วก็ตัวสีเหลืองนะคะนี่คอกเป็น รั้วเดียวทำเป็นสองคอกได้เลยนี่ไง
ให้เราอยู่ตรงนี้บ้างได้ไหม
ว้าวมีต้นไม้ให้ด้วย แล้วจะมีคนเฝ้าไหมคะ โอเคค่ะ นี่เลย ว้าว นี่เลยมีผู้เฝ้าด้วยใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็นี่ เฝ้ายังไงอ๋อให้เขาจัดนะคะ โอ้ยนี่ไง นี่คือเรียกฟาร์มอะไรคะ ฟาร์มอะไรคะ อันนี้ฟาร์มอะไรคะ
ฟาร์มสัตว์
โอ้โห เราต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย